สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะช่องเต้งตะลอนถ่ายนะครับ <laughs> พอเห็นอะไรก็ถ่ายไปเรื่อยนะครับ วันนี้พามาชมทีเด็ดนะครับ นี่ เห็นไหมเห็นไหมข้างหลังเป็น แมคโครนี่เห็นไหมครับ ข้างหลังโอ้โห โคตรหล่อเลยครับ โอ้โหทีเด็ดเสี่ยพีทนะครับคันนี้นี่ ดู โอ้โหดูลายครับดูลาย อย่างหล่อนะครับอย่างเท่ตัดอย่างเท่แล้ว นี่ สุดยอดมาก โอ้ โคตรหล่อบอกเลยแมคโคร นี่ โอ้โห เป็นแคทนะฮะ แคทเมโทรนะครับ น่าจะเป็นสามร้อยยี่นะครับ ดูดู โคตรหล่อมากเลยครับ นี่ก็มาเยือนนะครับ เฮ้ยเป็นแคทสามร้อย ยี่สิบสามแรงนะครับ นี่สัก โอ้โหโคตรหล่อมากเลยครับ เดี๋ยวกลับกล้องพาไปชมด้านหน้ากันโอ้โหนี่ ดูที ดูสติกเกอร์ซะก่อนนะฮะ ตัดแบบโคตรเท่เลยครับ เป็นรูปครุฑ เป็นสามร้อยยี่สิบสามแรงนะครับ น่าจะเป็นซีซี นี่มีตุ๊กตาด้วย ขาจับ ขายึดตุ๊กตาเนี่ยก็ เป็นเหล็กแป๊บคล้ายๆไทเท นี่ดูคันนี้ก็อย่างหล่อครับ จบนาซา นี่ดูบั้นท้ายกันหน่อยฮะ โคตรสวยมากเลยครับ นี่ นี่ก็มาอยู่ในดงเสียพีนะครับวันนี้ รถหล่อมากโอ้โห ตุ๊กตาสองฝั่งเลยนะครับ สองตัวไอ้สี่ตัว สองฝั่งสี่ตัว นี่ อันนี้ก็หายไปตัวหนึ่งเฮ้ยหายไปสองตัว <laughs> นี่ มีอยู่หกตัวนะหก หกเจ็ดเหลืออยู่เจ็ดตัว ตรงนี้หายไปสองตัวนะครับ อืม ฝั่งนั้นก็เป็นรถ รถดำ อือหืออย่างหล่อมากเลยดูนะซ่าก็ซะก่อนนะครับ เลี้ยงสวยมากเลยครับ ด้านบนก็เป็นสปอตไลท์ สองชั้นนะครับ วันนี้ก็ได้เจอตัวจริงแล้วนะครับ นี่ดู ที่เหยียบที่ไว้รองเท้านะครับ ก็จะเป็นเหล็ก เหล็กยื่นออกมา โหชอบตรงนี้นะครับตรงลายเนี่ยแบบ เท่มาก มันเหมือนเราติดแล้วมันเหมือนดุดันขึ้นนะครับ มันเหมือนแบบพญาครุฑที่แบบดุดันนะฮะ พร้อมจะล่าเหยื่อนะฮะนี่ พร้อมจะล่าเหยื่อ พร้อมจะบินแล้วก็ ขย่ำเหยื่อนะครับ ดุดันจริงๆนะครับ โอ้ดูการตัดนะ โอ้ตัดยากมากเลยครับดู ละเอียดทุกจุดมากเลย อะไรนี่นะคนตัดลายหรือเปล่า อืม อันนี้เป็นสติกเกอร์สะท้อนแสงครับ ตอนกลางคืนนี่แบบ โดนไฟนี่แบบสะท้อนเลยนะครับ หล่อจริงๆครับโอ้โห วันนี้ก็ได้มาเจอ ตัวเป็นๆแล้วนะฮะ ครุฑตัวนี้ ได้มาเจอตัวเป็นๆแล้ว อือหือโคตรหล่อเลยครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะ มาชมพามาชม พามาชมรถหล่อเมืองยโสธรนะครับ อืม แมคโครตัวนี้เป็น ตัวใหญ่นะครับ มันมีหลายรุ่นนะครับ โอ้ดูข้างบนมีสปอตไลท์ด้วย เปิดแล้วแบบจ้าเลยสีขาว มีแต่รถแต่งนะครับ คันนี้ก็ สามหกแต่งนะครับ เป็นสามหก พี แอนด์ พี นะครับ ใส่กระจกนาซาจัดเต็มด้วยนะครับคันนี้ คันนู้นก็มีนู่น วิกเตอร์นะครับวิกเตอร์ ไปเดี๋ยวพาไป ชมบรรยากาศ บอก แต่คันนี้บอกเลยว่าหล่อมาก แมคโครคันนี้นะครับ ไปนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะช่องเต้งตะลอนถ่ายนะครับ ครั้งต่อไป จะไปตะลอนไปถ่าย อะไรให้ชมก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ หล่อจริงๆ ดู โคมไฟ ยึดข้างบนแล้วก็ ใส่ไฟด้านหน้านะครับเป็นเหล็กเหล็กแป๊บเท่าแขนนี้น่าจะเท่าแขนผม ไปแล้วครับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยก็ นานๆทีถึงมีคลิปลงนะไม่ ไม่ไม่ไม่ได้มีโอกาสไปถ่าย ถ้า เจอรถหล่อๆสวยๆที่ไหนก็ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ชมกันนะครับ โอ้สวยมาก ไปแล้ว ลาไปด้วย เจ้าแคทสามร้อยยี่สิบสาม แรงม้านะครับ แคทตัวใหญ่เซตเกอร์ก็ เป็นแบบใหม่ ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยนะครับขอบคุณครับ